พอเราได้วัตถุดิบที่ต้องการนะคะ เราก็เริ่มโดยการชั่งตวงวัตถุดิบตามสูตรที่คุณครูกับน้องเนี่ยได้ช่วยกันค้นหามานะคะ ชั่งตวงเสร็จแล้วผสมทุกอย่างให้เข้ากัน จากนั้นเทลงเครื่องปั่นได้เลยค่ะ กดให้เครื่องทำงานนะคะ
ครูแต้มถึงเลือกคลาสนี้มาให้น้อง
อ๋อก็การทำอาหารเนี่ยมันก็จะได้เรื่องทักษะในเรื่องของเรื่องชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะครูยุทธแล้วก็มันก็สนุกด้วยเด็กก็จะได้เรื่องอารมณ์ด้วยค่ะ
อืม
แล้วน้องก็ อาหารอยู่แล้วด้วยใช่ไหม
ชอบไหมครับ
ชอบ อืม
อืมโอเค
พอปั่นเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราก็เทลงจานแล้วก็ชิมรสชาติได้เลย สำหรับกิจกรรมทำอาหารนะคะ นอกจากจะสนุกแล้วเนี่ย เด็กๆยังได้เรียนรู้การทำงานอย่างเป็นขั้นตอน ตั้งแต่ช่วยกันคิดเมนู การวางแผนแบ่งหน้าที่ในการเตรียมวัตถุดิบ การทำตามสูตรอย่างเป็นขั้นตอน ไปจนถึงการเก็บล้างเลยค่ะ เด็กจะได้ทักษะในเรื่องของการช่วยเหลือตัวเอง แล้วก็เกิดความภาคภูมิใจในตัวเองด้วยค่ะ เพื่อยืนยันความอร่อยนะคะ เราจะเรียกให้คุณแม่ของน้องเนี่ยมาช่วยชิมด้วยค่ะ ทางสถาบัน Mental Kids ของเรา นอกจากจะมีบริการการกระตุ้นพัฒนาการ เรายังมีกิจกรรมต่างๆ ให้เด็กๆได้มีโอกาสลงมือทำจริง ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้จะช่วยพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพของเด็กให้มากขึ้นด้วยค่ะ ยังไงมาเรียนด้วยกันนะคะ สนุกแน่นอนค่ะ